ค่ะ มากิน อ่า โอวัลตินส่งแล้วค่ะเด้อ น้ำเต้าหู้กับโอวัลตินผสมกันเนาะ แก้วเดียวจบในมือหนึ่ง <laughs> เต็มถ้วยเลยค่ะ เต็มแก้วเลย ซ้อนก็ใหญ่คนดีๆบ่ซ้อนน้อยๆมัน คนบ่สะใจเนาะจ้ะเนาะ ซ้อนใหญ่เลย <laughs> นี่ ให้เขาอันนั้นซะก่อนอย่าให้ฮ้อนจัดฮ้อนจัดยายใสบ่มัก ปากโพง ฮ้อน พอดีฮ้อนเกินไปก็บ่ดีเด้อค่ะ กินพอดีพองาม คนนี่เขาแตกมันกันแตกโตเขากัน มีงาดำนำนี่ มักมักกินอีหยังที่มีงาดำเนาะบำรุงกระดูกกระดูกกระดูกคนเฮานี่ต้องบำรุงเนาะเนาะบ่แม่นว่าบำรุงตอนเฒ่าเด้ บำรุงได้นี่บำรุงแต่ สามสิบกว่าไปจังซี้เนาะบำรุงกระดูกเนาะ คนก็บ่นั่นดอก กินตามมีตามเกิดไปบ่ฮู้จักอีหยังปานใดแต่ก็ฮู้อยู่มันก็ ลางเทื่อคนเฮามันก็ บ่ค่อยมีเนาะค่ะเนาะก็ มีหยังก็กินจั่งซั้นไปพอ พอแล้วแล้วมื้อ ลางเทื่อก็ลืมข้าวกินลางเทื่อก็กินไม่ใส่ก็ได้ คันแต่สมัยแต่กี้ก็บ่ค่อยสนใจเรื่องอันนี้ดอกมีหยังก็กินบ่มีหยังก็กินนะแต่สมัยหนุ่มๆเนาะบ่ค่อยรู้จักความเรื่องว่าอ่าประโยชน์แบบใดประโยชน์แบบใดจั่งซี้นะ เฒ่าโอมาก็ค่อยศึกษาไปเนาะค่ะเนาะ ศึกษาไปเอออันนั้นอันนี้กินอันนี้อันนั้นอันนี้อันนี้ไป อืม พอดีแล้วค่ะมันบ่ฮ้อนปานใดมันพอดีกินมันกินง่ายเนาะเนาะ อืม อืม ทิชชู่อยู่ไกลโพด กินอันนี้ยามใดทิชชู่อยู่ คนละฝั่ง อืม แต่จะหมดละ อืม กินด้วยก็ กินน้ำกินกล้วยน้ำ กล้วยน้ำนี่ล่ะอาหารดีมีประโยชน์นี่แหละกินแบบนี้แหละค่ะ <laughs> นี่นะ น่าดีมีประโยชน์นะคะนะ อืม อืม ฝนตกแต่ตอนนี้เศร้าแล้วค่ะฝนตกเนาะ เอ้ย หน้าหนาวแต่ฝนก็ตก อืม นี่ละอาหารเช้ายายใสเนี่ย โอวัลตินกับอัน อันนี้ก็เต้าหู้ เต้าหู้งาดำสองซอง ส่งพร้อมกันกินแล้วก็ตามด้วยกล้วย หน่วยหนึ่งสองหน่วยก็แล้วแต่เนาะเนาะนี่แหละตอนเช้ายายใสกินทีละ ยามมีจั่งซี้ก็กินแบบนี้คันบ่มีพวกนี้ก็ หาข้าวกินเนาะเนาะอืมแต่ยามมีจั่งซี้ก็กินแบบนี้ไปก่อนเห็นนะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณที่ให้กำลังใจด้วยดีเสมอมานะคะ ไปแล้วค่ะสิพาไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้เตรียมตัวไปเฮ็ดงาน ค่ะไปแล้วเด้อค่ะเด้อไปเด้อบ๊ายบายค่ะ